แอฟ ทักษอรและน้องปีใหม่ บุกเวทีคอนเสิร์ต เทย์เลอร์ สวิฟต์ ที่สิงคโปร์ ส่องลุคน่ารัก สดใสและเซ็กซี่ ในคืนสุดท้ายของคอนเสิร์ต เทย์เลอร์ สวิฟต์ ที่จัดขึ้นในเมืองสิงคโปร์ นักแสดงที่มีชื่อเสียงและเพื่อนสนิทของเธอ แอฟ ทักษอรและน้องปีใหม่ ได้เปิดเผยสตอรี่ลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอว่า ดีใจและตื่นเต้นที่ได้มาคอนเสิร์ตในครั้งนี้ ทั้งคู่แสดงในลุคน่ารักสดใสที่เป็นเอกลักษณ์ของพวกเขา โดยน้องปีใหม่ใส่กระโปรงสั้นสีชมพูมุ้งมิงฟรุ้งฟริ้ง ให้ความรู้สึกสดใส ในขณะที่แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่ที่มาในลุคสายเดี่ยวเซ็กซี่ กลายเป็นจุดเด่นที่มอบความโดดเด่นแก่คอนเสิร์ตนี้อย่างแน่นอน ในโมเมนต์ล่าสุดบนช่องโซเชียลมีเดียของคุณอุ เพื่อนสนิทของสองคนที่ได้โพสต์ความประทับใจจากคอนเสิร์ตนี้อย่างเต็มไปด้วยความรู้สึกและความสุข การแบ่งปันที่มีอยู่นั้น เป็นเครื่องมือที่ยิ่งใหญ่และมีคุณค่าที่สำคัญในเวลาที่น่าทึ่งนี้ คอนเสิร์ต เทย์เลอร์ สวิฟต์ ในประเทศสิงคโปร์นี้ ไม่เพียงแต่เป็นประสบการณ์ทางด้านการแสดงที่น่าจดจำสำหรับผู้เข้าร่วม แต่ยังเป็นโอกาสที่สำคัญในการเห็นความสามัคคีและความสนุกสนาน ที่มีอยู่ในวงการบันเทิงโลกอีกด้วย ลุคน่ารัก ความเป็นกลาง และความเอกลักษณ์ที่นำเสนอโดยแอฟ ทักษอรและน้องปีใหม่ ได้ร่วมสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำและน่าประทับใจให้กับผู้ชมทั้งหลายในคืนนี้ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ